สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาแนะนำ Procreate ทิปดีๆที่เราจะเอามาใช้ในแอป Procreate กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ทิปแรกกันเลยค่ะ ทริปที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการสั่งงานให้หัวยางลบของเรานะคะ เป็นหัวเดียวกับ brush ปัจจุบันที่เราใช้อยู่นะคะ อย่างตอนนี้นะคะ brush ของกิ๊กค่ะเป็นเซตไว้ที่ soft brush นะคะ ก็คือเป็นฟุ้งๆแบบนี้เนาะ แล้วกิ๊กต้องการให้หัวยางลบเป็นหัวเดียวกันนะคะ กิ๊กก็แค่กดค้างไปที่ยางลบค่ะ ก็จะขึ้นว่า erase with current brush นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ย ข้อดีก็คือเราไม่ต้องคอยเข้ามานั่งกดเข้าไปในยางลบแล้วก็เลือกหัว brush เราอีกทีนึงเนาะ แค่กดค้างไว้ที่ยางลบมันก็จะเป็นหัวเดียวกันเลยกับ brush ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ทิปที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ canvas ของเรากลับมาเป็นไซส์ fit screen นะคะ หรือว่ากลับมาอยู่ในขนาดเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นการใช้สองนิ้วเนาะรวบเข้าหากันแบบนี้นะคะ บีบเข้าหากันมันก็จะกลับมาเป็นขนาดปกตินะคะ ซึ่งอันนี้กิ๊กเคยบอกไปแล้ว แต่ว่าอีกทริคหนึ่งนะคะ ก็คือการที่ใช้สองนิ้วนะคะ ทางออกค่ะ มันจะกลับไปอยู่ในขนาดที่เราเคยปรับขนาดตอนวาดไว้นะคะ แบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายเวลาเราซูมเข้ามาดูงานของเราเองนะคะ ว่าแบบภาพรวมภาพใหญ่เป็นยังไง แล้วก็ตอนที่เราต้องการที่จะลงรายละเอียดหรืออะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะกลับไปโดยการใช้แค่สองนิ้วในการปรับขนาดได้นะคะ ทิปที่สามนะคะ เป็นเรื่องของการปรับขนาดบัตรที่เรากำลังวาดนะคะ ขณะที่เราวาดอยู่นะคะ ก็สมมุติตอนนี้กิ๊กเลือก brush ที่เป็น stamp brush เนาะ ก็คือตัวที่เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็แปะลงไปแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับขนาดตัว brush ของเราเนี่ย ทุกครั้งเราก็จะต้องคอยเอาปากกามาแบบนั่งขยับเลื่อนไปเรื่อยๆนะแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้นิ้วนะคะ ปรับไประหว่างที่เราวาดงานได้เลย เห็นไหมคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ หรือจะใช้ในการปรับตัว opacity นะคะ ความเข้มของบรัชก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องพักมือจากการวาดงานของเราอยู่เนาะ ทิปที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ตัวเส้นของเราเนี่ย เวลาวาด Quick Shape นะคะ เป็นเส้นในต้นและปลายขนาดเท่ากัน เข้าใจไหมคะ อย่างเช่น ตอนนี้กิ๊กใช้ Studio Pen นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวจุดเริ่มต้นของเส้นของเราเนี่ย มันจะเป็นปลายแหลมเนาะ แล้วก็ไปจบที่ถ้าเกิดเราวาดเนี่ย เดี๋ยวกิ๊กจะทำให้ดูนะคะ เส้นของเราเนี่ย มันจะไม่เท่ากัน เวลาที่เราใช้ในการทำ Quick Shape นะคะ ปลายสองด้านมันจะไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ แบบนี้เนาะ แก้ปัญหาได้นะคะ โดยการใช้นิ้วมือค่ะ วาดแทนการใช้ปากกานะคะ จะเห็นได้ว่าปลายสองด้านนะคะเท่ากันเลยเนาะ หรือจะดูแบบให้ชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดกิ๊กลากเส้นตัวเส้นตรงเนาะ เห็นไหมคะ ปลายสองข้างจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่ากิ๊กใช้ตัวนิ้วมือลากเนี่ย เราค้างไว้นะคะ มันจะกลายเป็นเส้นที่เสมอกันทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงปลายเส้นของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีที่เราวาดตัว Quick Shape พวกรูปสี่เหลี่ยม วงกลมหรือสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องที่แบบปลายกับต้นของเรา ปลายเส้นกับต้นเส้นของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเราใช้โดยการวาดตัว ใช้นิ้วมือวาดนะคะ โดยที่แบบเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนหัว brush อย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกกับเราในการใช้งานมากขึ้นนะคะ ทิปที่ห้านะคะ ทิปสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็คือการย้ายตัว layer ของเรานะคะ ออกไปไว้ในอีกโปรเจกต์หนึ่งในอีก canvas หนึ่งเนาะ อย่างตัวคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย กิ๊กเคยย้ายเป็นหนึ่ง layer ให้ดูนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราสามารถย้ายหลายๆ layer พร้อมกันได้โดยการเลือกตัว layer ที่เราต้องการย้ายนะคะ สไลด์ขวาเลือกเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดอย่างนี้เนาะ ค้างปากกาไว้นะคะที่กลุ่ม layer แล้วก็ลากออกมา เอาอีกมือนึงนะคะ กดที่แกลเลอรี่ค่ะ แล้วก็เลือกตัวหน้ากระดาษที่เราต้องการจะวาง สีเขียวแบบนี้ก็คือมันย้ายเข้ามาแล้วเนาะ ปล่อยนะคะ เท่านี้นะคะ พวกตัว layer ที่เราย้ายมาก็จะมาอยู่ด้านบนสุดของ layer ทั้งหมดในโปรเจกต์ใหม่ของเรานะคะ หรือเราต้องการย้าย layer นะคะ ออกไปที่หน้ากระดาษใหม่ โดยการที่เราไม่ต้องกด create กระดาษขึ้นมาก็ได้นะคะ กดที่ Gallery ค่ะ เอาออกมาวางด้านนอกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปล่อยออกมาเลยค่ะ มันก็จะสร้างตัว ตัวพื้นกระดาษใหม่มาให้เราแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกด create กระดาษรอ หรือว่าไม่ต้อง อากดเพิ่มกระดาษขึ้นมาแล้วค่อยเอา layer เข้ามาวางนะคะ เท่านี้ก็สามารถที่จะย้าย layer ออกมาเพื่ออาจจะแก้ไขงานบางชิ้นให้สะดวกมากขึ้นหรือย้ายมาเพื่อทำงานชิ้นใหม่ แต่ว่าใช้ตัวรูปที่มีอยู่ใน งานชิ้นเก่าของเราแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็แนะนำไว้ทั้งหมด ห้า คลิปนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะติดตามทิปดีๆของการใช้งานแอป Procreate อีก ก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ติดตามตัวทิปที่กิ๊กจะมาแนะนำต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ